ที่มาร่วมรับฟัง เนื่องจากว่าหลังจากที่ปรากฏข้อมูลข่าวสารเมื่อที่ สิบสอง ท่านลงพื้นที่ ที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะครับ แล้วบรรยากาศตรงนั้นเนี่ยมีประชาชน ของจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอยะรัง ได้รับเชิญนะฮะท่านรัฐมนตรีได้รับเชิญจาก อบต.ยะรังโดยนายกอบต.นะครับเชิญท่านไปเปิดงานนะครับเปิดงานส่งเสริมการท่องเที่ยว ของอบต.ยะรัง บรรยากาศวันนั้นเนี่ยก็มีทั้งผู้ว่า ซึ่งเป็นมุสลิมเป็นผู้หญิงนะฮะท่านปาติเมาะ มีทั้งนายอำเภอ ซึ่งเป็นมุสลิมเหมือนกันนะครับแล้วก็มีทั้งประชาชน มาร่วมต้อนรับมากมาย ปรากฏว่าประเด็นที่มีปัญหาคือว่าท่านได้กล่าวพบปะ แล้วท่านก็ดูบรรยากาศของพื้นที่ยะรังเนี่ย ปัตตานีเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ท่านคุ้นเคย และเห็นประชาชนมีความสุข ประชาชนมาท่องเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเป็นจำนวนมาก ท่านก็เลยเปรยเหมือนปรารภว่า ท่านได้เดินทางไปที่อุยกูร์ก่อนหน้าที่ลงมานะครับวันที่สิบสองเนี่ย ท่านก็เห็นความเจริญของอุยกูร์นะฮะซินเจียงอุยกูร์ ของประเทศจีนนะครับ มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปเที่ยวซินเจียงอุยกูร์เนี่ยเป็นจำนวนมากมายเป็นถึงสี่ร้อยล้านคน ท่านก็เลยเปรียบเปรยว่าแหมถ้าหากว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยโดยเฉพาะยะรังปัตตานีเนี่ย มีการพัฒนานะฮะส่งเสริมการท่องเที่ยวเกิดความเรียบร้อย ประชาชนมีความสุขเนี่ย แหมถ้าเดินไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยก็อยู่ที่ประชาชนเลือก จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังว่า ท่านก็ไม่ได้มีนัยยะว่าการปกครองในพื้นที่ตรงนี้จะต้องเป็นอะไรยังไงแต่มันอยู่ที่ประชาชนเลือกนะครับ แต่การจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเนี่ยในการปกครองพิเศษเนี่ย ก็อยากจะนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ท่านก็กำชับว่ามันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐธรรมนูญไทยเนี่ย ปีหกสิบได้มาตราหนึ่ง ได้ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า รัฐประเทศไทยเป็นราชจักรซึ่งไม่อาจแบ่งแยกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าการจะทำอะไรในพื้นที่ตรงนี้ จะเป็นเขตปกครองพิเศษหรือไม่เป็นเนี่ย ก็อยู่ที่ประชาชนเลือกโดยสรุปแล้วนะครับประชาชนจะเลือกไปแบบไหนแต่จะเลือกไปแบบไหนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานกฎหมายด้วยนะก็อยากจะชี้แจงทำความเข้าใจในประเด็นนี้นะครับ
ประเด็นประเด็นที่สสว่าท่านทวีมีความรู้มากพอเรื่องอุยกูร์นี่เป็นยังไง
ส่วนประเด็นที่สสท่านหนึ่งนะฮะ ที่ระบุว่าการที่ท่านทวีเนี่ย เอาเรื่องการปกครองพิเศษของซินเจียงอุยกูร์ มาใช้บังคับหรือมาอาจจะมาใช้เปรียบเทียบมาใช้กับจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมองว่า ท่านรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยรู้ปัญหาอุยกูร์จริงหรือเปล่า และรู้มากน้อยขนาดไหน ลืมไปถึงความละเอียดอ่อนของในบริบทของ ประเทศจีนได้กดทับชาติพันธุ์อุยกูร์อย่างไร คือสสท่านเนี่ยท่านก็เก่งกฎหมายระหว่างประเทศ นะฮะ และเก่งเรื่องสิทธิมนุษยชน ท่านก็มองประเด็นในเรื่องของสิทธิมนุษยชนมากกว่าประเด็นความสงบเรียบร้อยในประเทศไทย ซึ่งประเด็นตรงนี้ฮะท่านทวีเองเนี่ยเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยผมเชื่อว่า พวกเรารู้จักท่านทวีดี รัฐมนตรียุติธรรมท่านนี้ ท่านเจริญเติบโตมาจากการเป็นข้าราชการมืออาชีพ เป็นข้าราชการที่ทำงานแล้ว สร้างความสงบเรียบร้อยเกิดบ้านเมืองนะครับ นอกนี้แล้วท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นเลขาสปตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นโยบายที่ท่านทำในขับเคลื่อนงานในสมัยเป็นเลขาสปตเนี่ยต้องยืนยันว่า ท่านรัฐมนตรีเนี่ยยึดแนวเข้าใจเข้าถึงพัฒนาอย่างแท้จริง นะ ปัญหาจังหวัดใต้เนี่ยถามว่า คนทำงานในพื้นที่ตรงนั้นที่แก้ปัญหาอย่างแท้จริงอ่ะมีสักกี่คน เพราะฉะนั้น ผมฝากอยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่นะครับว่า ประเด็นปัญหาในจังหวัดชายแดนใต้นั้นเป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาละเอียดอ่อน อย่าผูกโยงไปเรื่องการเมืองเลยครับ ถ้าหากว่าพวกเราผูกโยงเรื่องการเมืองเนี่ย พี่น้องประชาชนจะรู้สึกแย่ เพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยขอให้เป็น พัฒนาการไปตามความต้องการพี่น้องประชาชนจะดีกว่า แล้วฝ่ายการเมืองเนี่ยช่วยกันทำครับ ช่วยกันทำยังไงให้ประเทศตรงนี้ให้สามจังหวัดตรงนี้มีแต่ความสงบเรียบร้อย ผมฝากตรงนี้นะครับว่าช่วยกันทำในบริบทต่างคนต่างทำแต่อย่าสร้างความแตกแยก อย่าแบ่งประชาชน อย่าสร้างความ รู้สึกไม่ดีนะความขัดแย้งให้พี่น้องประชาชนเกิดความ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเลยครับเพราะมันจะไม่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติเลยนะครับ ตรงนี้ผมอยากจะนำเรียนนะฮะอันนี้เป็นนอกเหนือจากที่ท่านรัฐมนตรีมอบหมายผมนะฮะ ท่านรัฐมนตรีมอบหมายผมในประเด็นการปกครองพิเศษที่ท่านพูดไปวันก่อนนะฮะชี้แจงให้ตรงกันว่าท่าน ท่านเทียบเคียงเนี่ยโดยนัยยะอะไรนะครับ แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้ผมขออนุญาตให้ความเห็นส่วนตัวในฐานะที่ผมเป็น สมาชิกพรรคประชาชาติคนหนึ่ง แล้วทำงานร่วมกับรัฐมนตรียุติธรรมนะครับในคณะทำงานคณะที่ปรึกษา ท่านทวีเป็นหัวหน้าพรรคประชาชาติ และคนส่วนใหญ่ของพรรคประชาชาติเนี่ย นับถือศาสนาอิสลาม โดยหลักแล้วเนี่ยศาสนาอิสลามเนี่ยถ้าหากว่าไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือ ไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขเนี่ยขัดหลักศาสนา เพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าหากพรรคประชาชาติเนี่ยจะเห็นด้วยกับเรื่องของคาสิโนนะพูดถึงคาสิโนนะครับ ผมไม่ได้พูดถึง entertainment นะฮะเพราะมันเพราะในพรบ entertainment เนี่ย มันมีหลายส่วน มันไม่ใช่มีคาสิโนอย่างเดียวคาสิโนมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในประเด็นคาสิโนอย่างเดียวเนี่ยในหลักศาสนาเนี่ยพรรคประชาชาติเนี่ยถ้าหากว่า เห็นด้วยกับเรื่องคาสิโนเนี่ย ก็คงจะสุ่มเสี่ยงต่อ ขัดหรือแย้งย้อนแย้งกับความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นส่วนใหญ่นะครับ นะครับต้องยืนยันนะครับพี่น้องประชาชนในสามจังหวัดเลือกท่านมา เลือกพรรคประชาชาตินะครับจนทั้งท่านได้เป็นสสและเป็นรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นตัวท่านทวีเองเนี่ย ผูกพันกับจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยค่อนข้างจะลึกซึ้ง และก็ยาวนาน เพราะฉะนั้นประเด็นที่ท่านพูดเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนในพื้นที่เข้าใจดีครับ เพราะฉะนั้นปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นปัญหาที่ คนส่วนใหญ่ดูเหมือนเข้าใจ แล้วก็มีแต่คนพูดไม่มีคนทำแต่ท่านทวีเนี่ยพยายามจะทำฮะพยายามที่จะหารูปแบบแนวทางเอ๊ะทำยังไง ให้จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยสามารถที่จะมีความสงบเรียบร้อยและมีความเจริญประชาชนมีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ในพื้นที่จะเข้าใจท่านว่าท่านพูด ในประเด็นเรื่องการปกครองพิเศษเนี่ยมันหมายถึงอะไร ถ้ากลุ่มสุดโต่งเนี่ยนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับผมอยู่ความมั่นคงมาก่อน การจะเป็นรูปแบบการปกครองพิเศษเนี่ย ในในมิติของความมั่นคงเนี่ยก็กลัวกลัวว่าสามจังหวัดเนี่ยจะไปถึงเขตปกครองพิเศษ แล้วจากเขตปกครองพิเศษเนี่ยจะไปแบ่งแยกปกครองตัวเอง อันนี้ผมพูดแบบตรงไปตรงมานะครับในสมัยผมเป็นฝ่ายความมั่นคงเป็นผู้การนราธิวาสเนี่ยเราก็กังวลในประเด็นนี้ แต่หลังจากที่ว่าผมมาเกษียณราชการแล้วเนี่ยแล้วมาทำงานทางการเมืองกับท่านทวีเนี่ยก็ยืนยันว่า ไม่ต้องไปกังวลเรื่องการปกครองพิเศษ ถ้าการปกครองพิเศษเนี่ยถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นจากความต้องการพี่น้องประชาชนก็ไม่เป็นไรครับ แต่ขอให้มันเป็นการเรียนรู้ร่วมกันพี่น้องประชาชนต้องเป็นคนต้องการจริงๆนะครับเหมือนกับกรุงเทพมหานครเหมือนกับเมืองพัทยาภายใต้รัฐธรรมนูญไทย มันก็น่าจะไปได้ จากการปกครองรูปแบบใดก็แล้วแต่ครับ ไม่ใช่ไม่การปกครองในท้องถิ่นนะฮะการกระจายอำนาจเนี่ยในรูปแบบใดก็ตามเนี่ย ถ้ากระจายอำนาจลงไปแล้วเนี่ยประชาชนได้ดูแลตัวเองจัดการเพื่อตัวเองและประชาชนตัวเองมีความสุขเนี่ยผมว่า มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไทยครับ ครับ ไม่เป็นห่วงอะไรเลยเพราะเนื่องจากว่าท่านรัฐมนตรีท่าน ท่านเปรยไปเนี่ยเปรยเหมือนเล่า เล่าสู่กันฟังเล่าให้พี่น้องประชาชนในวันนั้นเนี่ยฟังว่าท่านได้เดินทางไปพบอะไร ท่านเห็นอะไรที่ซินเจียงอุยกูร์ พอท่านพบเห็นแล้วดูรู้สึกมันคล้าย มันเหมือนกับจังหวัดชายแดนภาคใต้เหมือนกับที่ท่านสัมผัสในวันนั้นท่านก็เปรย แล้วก็เหมือนกับว่า เอ๊ะหรือจะไปยังไงและและแต่ประชาชนเลือกเอง เป็นปกครองพิเศษไหมถ้าถึงจุดจุดนั้นได้ประชาชนมีความสุขไหม คือมันเป็นคำถามปลายเปิด แล้วก็ดูที่ว่ากระแสประชาชนพี่น้องประชาชนอยากจะไปแนวไหน จริงๆแล้วเนี่ยท่านก็เล่าสู่กันฟังเท่านั้นเองไม่ได้มีบริบทหรือนัยยะอะไรที่ จะไปบอกว่าเออต่อไปนี้เนี่ยพรรคประชาชาติหรือท่านทวีเนี่ย จะประกาศเพื่อเป็นเขตปกครองพิเศษไม่มีแล้วครับ พรรคจะประกาศเองไม่ได้ พรรคจะทำอะไรต้องบนพื้นฐานของความต้องการประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ